ครับสวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับกับช่องแนวทางเลขเด็ดนะครับ อ่าสำหรับอ่า สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะแอดกะจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอ่า มาเบิ่งสูตรเม็ดเดียวเนาะครับเนาะกับแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ห้า อ่าเดือนสี่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นงวดแรกเนาะครับเนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับกับช่องแนวทางเลขเด็ดเนาะครับเนาะเฮากลับมาเบิ่งกันเลยเนาะครับเนาะอันนี้แอดความสุขกะ เอาผลเนาะครับเนาะที่มันออกงวดประจำวันที่สามนะครับงวดล่าสุดเลยนะครับมาเป็นตัวคิดคำนวณเนาะครับเนาะสำหรับหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะครับ ซึ่ง อันนี้แอดก็ได้สร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมาเนาะครับเนาะอ่า ช่องกะแนวทางเลขเด็ดนะครับอ่าส่วนอ่าความสุขพารวยกะ ถูกปิดไปเรียบร้อยเนาะครับเนาะกะจะบอก เอฟ ซี เนาะครับเนาะว่าเป็นช่องเดียวกันนะครับว่าเป็นช่องเดียวกันเนาะครับเนาะกะจังใดก็ขอฝากไว้นำนะครับก่อนเราจะไปเบิ่งสูตรเม็ดเดียวเนาะครับเนาะเรากะมาฟังคำเตือนกันก่อน คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงสถิติตัวเลขไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำชมเพื่อความบันเทิง ครับในเมื่อเราฟังคำเตือนกันแล้วนะครับเนาะเราก็มาเบิ่งกันเลยนะครับกันนี้เลยเนาะครับเนาะสำหรับตัวที่แอดคัดออกมาได้นะครับสำหรับสูตรเม็ดเดียวกะเด่นสามกับรองสี่เนาะครับเนาะเด่นที่สามรองที่สี่นะครับส่วนสูตรเม็ดเดียวนี่ก็จะเน้นสายวิ่งสายรูดเนาะครับเนาะ เด่นที่สามรองที่สี่แอดความสุขก็จะเอาสามเนาะครับเนาะมาเป็นตัววิ่งรูดนะครับ ก็จะได้สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ ต่อด้วยสาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปดตบท้ายด้วยสาม เก้าเนาะครับเนาะสำหรับตัวเด่นนะครับส่วนตัวรองเนาะครับเนาะตัวรองนี่แอดความสุขก็จะคัดมาเฉพาะสายเจาะนะครับเด้อสำหรับตัวรอง รองสี่ก็จะเจาะได้สี่ สอง สี่ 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 สามแล้วก็สี่ หกเนาะครับเนาะ อ่าส่วนอ่าสำหรับตัวเด่นสายวิ่งสายรูดนะครับเนาะสามกะที่แอดวงกลมให้เลยเด้อครับเด้อ ก็จะเป็นสาม สอง สาม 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 สี่แล้วก็สาม หกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี มากะจดไว้แคปไว้ได้เลยถ้าบ่มากะปล่อยผ่านอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะย้ำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางนะครับ มักกะ อ่าตามเนาะครับเนาะบ่มักกะปล่อยผ่าน ครับจังใดก็ขอฝากชุดนี้ไว้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นำไปพิจารณานำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี อ่าโชคดีโชคหมานพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ